สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เอาล่ะผมขอลุยก่อนเลยท่านผู้ชม เอาปืนคู่บุกเนี่ยมันดีจริงๆครับ วิ่งตัดผ่านมาเลยละกัน โอเคตายไป โอเคตายต่อไป หวัดดีจ้า ซ้ายครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน โอ้โหเวรกรรม
มันจ้าซะเหลือเกิน
ผมนี่เซ็งเลยครับ ผมโดนแสงทีมไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยโดน sniper ยิงอีก โอเคได้มาหนึ่ง kill ครับ ยังมีอีกหนึ่งครับ โอ้ไม่ตายท่านผู้ชม รอบนี้ผมบุกสะพานเลยครับท่านผู้ชมปาแสงแบบเดิมไปเลย แต่ลูกเดียวน่าจะไม่พอครับ โอเคเป็นแค่ระเบิดควัน โอเคเขาอยู่โมงครับ โอเคผมรู้ทันเพื่อน โอเคตายไป โอเคเขาตายครับ เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหโดนแสงใครวะเนี่ย ซ้ายครับ ขวา โอ้โหโดน sniper เอาสะพานดีกว่าครับสะพานน่าจะง่ายสุดแล้วมั้ง มากันเลยเพื่อน โอเคถอยก่อนครับ ผมไม่รีบอยู่แล้ว เราค่อยเข้าไปทำจังหวะก็ได้ท่านผู้ชม ซ้ายมือนะเพื่อนเมื่อกี้นี้ เอ้าได้ระเบิดฟรีเฉยเลยว่ะ โอเคตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เจอแล้วครับหนึ่งคน ก็เล่นนายก่อนเลยละกัน โอ้โหไม่ตายว่ะท่านผู้ชม โอเคตายไป sniper เขาเจ็บผมครับสวยเพื่อน ตายครับ
ทีมของคุณ
โอเคได้อยู่ครับปลุกยาวเลย เอารอบนี้ sniper เขายิงผมไม่โดน ยิงได้แม่นมากเพื่อนโดนเทคเข้าไป โอ้โหไม่ทันครับ ผมขอสามสิบคิวได้ไหมครับเนี่ยคลิปนี้เนี่ยผมจะเดินป่าสะพานเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับได้มาหนึ่งคิวแล้วก็ถอยหลังกลับเลยเองคงจะงงสินะเพื่อนทำไมมันมาไวจังวะ แต่เมื่อกี้สะพานเยอะมากครับ โอเคเขาเจ็บละ เอาตายคู่ไปเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้เราจะเดินป่าแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้วครับอันตรายเกิน เล่นระเบิดไปเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยระเบิดได้ผลเสมอครับ เยี่ยมเลยเพื่อนถ้ายิงไม่ตายก็ถอยมาครับเดี๋ยวผมช่วย ผมดูให้อยู่เพื่อน เดี๋ยวผมจะเดินครับซ้ายมือเรามีครับ เขาน่าจะโดนแสงผมละ โอ้ได้มาสองคิวเลย เอาได้ไหมเพื่อนผมอยากไปเอาคิวอะครับขวามือเรามีครับ ตายไป โอ้โหไม่รอดแฮะ ผมว่าเรารีบบุกเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมเพราะอีกทีมหนึ่งตอนนี้ไม่มีที่เล่นแล้วครับเขาโดนเรากดดันไปหมดละ พูดแล้วก็บุกเลยละกัน โอ้ ผมรอดักเขาเลยครับ เอาตายไปดิ มีแสงให้ผมไหมเพื่อน โอ้โหโดนแสงอีกแล้ว เงียบแล้วครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยตายไปแล้วหนึ่งคน สวยครับเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาปิดเกมสุดท้ายกันเลยครับ ฮันแน่คิดเหมือนผมเลยนี่เพื่อน แต่ไม่ทันครับผมได้เปรียบกว่า แคบครับ โอเคตายไปสหาย ขวาครับ ไม่ต้องเล่นครับสหาย ขวาอีกครับ เอาตายต่อไปเลยครับสหาย เอ้ยเรียบร้อยไปครับ แคบมีครับ แคบอีกท่านผู้ชม ไม่ต้องเล่นเพื่อน ไม่ต้องเล่นต่อไปครับ แคบท่านผู้ชม โอเคตายไป ระยะไกลเกินครับ เอ็ม พี เก้า ไม่คุ้ม โอ้โหไม่ตายเอาจริงดิเพื่อน
งง
เฮ้ยเดี๋ยว sniper เรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเลยท่านผู้ชม เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปกับชายผู้นี้ไม่ได้นะเว้ย อะไรสหาย อะไร my friend ชุบชุบแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องเล่น โอ้โหอีกนิดเดียวผมจะหล่อแล้วครับ เอาระเบิดไปกินเพื่อน โกดังครับ โกดังครับ โอ้โห เฮ้ยตายไป เออตายต่อไป โอ้โห อ้าวสวยดิ เรียบร้อยครับ ล้มไปหน่อยล้มไปหน่อยล้มไปหน่อย ล้มไปหน่อย ล้มไปหน่อยไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจ
อ้าวงงงสิควาย
อ้าวเจ็บนะเจ็บนะ ก็บอกแล้วว่าเจ็บนะ แล้วเราก็มาเกิดที่เดิม จะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย โอ้โห โอเคเรียบร้อย เออเดินไม่ดูทางเลยเพื่อน จบเกมครับ เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืนคู่ เอ็ม พี เก้า สำหรับปืนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมชื่นชอบเอามากๆเลยนะครับที่ผมชอบปืนนี้เนี่ยจะมีอยู่เพียงแค่สาเหตุเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งนั่นเองนะครับไม่ว่าเรานะครับจะยิงลากไปเยอะแค่ไหนก็ตามแต่เนี่ยแต่แรงถีบกลับของปืนนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมปืนได้ง่ายนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้แหละที่ผมชอบเจ้าปืนกระบอกนี้นั่นเองนะในเรื่องของความแรงเนี่ยผมก็มองว่าอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับส่วนการลั่นของกระสุนปืนเนี่ยจัดว่าใช้ได้เลยนะแล้วสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเจ้าปืน เอ็ม พี เก้า ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ